สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยมากๆค่ะ ทุกคนมาฝากกันค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโดเอพพิโชดพหลโยธินสะพานใหม่นะคะคอนโดนี้อยู่ใกล้ในส่วนของบิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดเลยค่ะ ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตค่ะใกล้ในส่วนของ รถไฟฟ้านะคะ เส้น บี ที เอ เส้นสีเขียวอ่อนด้วยค่ะทุกคนค่ะ ห้องที่น้องฟ้านำมาฝากวันนี้นะคะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำสวยมาก เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบจัดเต็มค่ะทุกคนค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนฟ้าพาชมห้องทีละจุดเลยนะคะ ว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ หลังจากที่เราเปิดประตูเข้ามาด้านขวาจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันให้ทำอาหารได้เลยนะคะ และนะคะเตาไมโครเวฟค่ะ และนะคะเคาน์เตอร์นะคะล้างจานขนาดใหญ่แบบนี้เลย built-in ชั้นวางเก็บจานช้อนส้อมได้เยอะค่ะ และยังมีในส่วนของตู้เย็นขนาดใหญ่ให้ด้วยนะคะหนึ่งเครื่องค่ะ และถัดมามุมนี้นะคะจะเป็นทีวีค่ะหนึ่งเครื่องจอใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ built-in ชั้นวางค่ะ และนะคะยังมีในส่วนของ โซฟาให้ด้วยนะคะ นั่งก็ได้นอนก็ได้นะคะ อันนี้เป็น sofa bed ค่ะ และห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอนกั้นกระจกค่ะ ประตูบานสไลด์เวลาเรานอนเราสามารถเลื่อนนะคะ ปิดได้เลยภายในห้องนอนมีแอร์ให้ค่ะ ขนาดใหญ่หนึ่งตัวค่ะ ภายในห้องนอนบริเวณกว้างใหญ่มากๆค่ะ ทุกคนค่ะอยู่แล้วไม่อึดอัดแน่นอนมีเตียงขนาดห้าฟุตให้พร้อมที่นอนอย่างดีเลยค่ะ และมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้ด้วยนะคะหนึ่งตู้ค่ะ ใหญ่มากความสูงตั้งแต่พื้นจรดเพดานกันเลยทีเดียวนะคะ และยังมีในส่วนของผ้าม่านให้ด้วยนะคะสวยๆค่ะ และนะคะห้องนี้มีระเบียงค่ะมาพร้อมกับเครื่องซักผ้าค่ะ ทุกคนค่ะ ครบจัดเต็มวิวดีสุดๆค่ะทุกคนเย็นร่มรื่นสบายๆใครที่ชอบความเย็นนะคะ ฟ้าแนะนำห้องนี้เลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะห้องน้ำมีกระจกบานใหญ่ค่ะ อ่างล้างหน้าชักโครกค่ะ ราวตากผ้าค่ะ และห้องน้ำนะคะเป็นประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดแบบนี้เลยเวลาเอาเราอาบน้ำกันน้ำกระเด็นค่ะ และมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ สวยเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์จัดเต็มแบบนี้นะคะรีบทักเข้ามาสอบถามรับรองว่าฟ้าให้เช่าในราคาพิเศษแน่นอนค่ะ